Count Orlok แวมไพร์อมตะ ผู้บุกเบิกความสยองขวัญในโลกภาพยนตร์ Count Orlok ตัวละครแวมไพร์คลาสสิกที่หยิบยกมาจากนวนิยายแดร็กคูล่าของบรัมสโตเกอร์ และโด่งดังจากภาพยนตร์เงียบในปี 1922 ก่อนจะถูกนำกลับมาสร้างความสยองขวัญอีกครั้ง ในภาพยนตร์ nosferatu เวอร์ชันปี 2024 โดยผู้กำกับโรเบิร์ตเอ็กเกอร์ และได้นักแสดงระดับแถวหน้าอย่างบิลสกาการ์ดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากบทเพนนีไวส์ที่ได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อแปลงโฉมเป็น Count Orlok ที่ดูแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ออร์ล็อกถือเป็นบรรพบุรุษของแวมไพร์ในโลกภาพยนตร์อย่างแท้จริงครับ โดยมันเป็นตัวแทนของพลังชั่วร้ายที่เก่าแก่และโบราณ การปรากฏตัวของตัวละครนี้เกิดขึ้นเพราะผู้สร้างไม่สามารถใช้ชื่อเดคิวล่าได้ตามกฎหมายทำให้พวกเขาต้องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการกำเนิดของปีศาจที่แตกต่างและน่ากลัวยิ่งกว่า เดิมทีชื่อนอสเฟอราตูเองก็มีความหมายถึงผู้นำมาซึ่งโรคระบาด หรือปีศาจที่ไม่มีวันตาย ซึ่งบ่งชี้ถึงภัยคุกคามการแพร่กระจายของหายนะ โดยมันจะอาศัยอยู่ในเทือกเขาคาร์เพเทียน ในทรานซิลเวเนีย ดินแดนที่ห่างไกลและถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกทอดทิ้ง และตัดขาดจากมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ออร์ล็อกถูกออกแบบโดยให้มีรูปร่างที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาโดยสิ้นเชิง เขามีหัวที่ล้าน มีใบหูขนาดใหญ่ ฟันหน้าที่แหลมคมคล้ายหนู แทนที่จะเป็นเขี้ยวนะ และมีนิ้วที่ยาวและกรงเล็บแหลมคม ซึ่งรูปลักษณ์คล้ายหนูนี้ไม่ได้เป็นแค่ความน่าเกลียด แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงกับความกลัวต่อโรคระบาด โดยเฉพาะกาฬโรคที่แพร่กระจายโดยหนูและสิ่งสกปรก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชมในยุคนั้นรับรู้ได้อย่างลึกซึ้งด้วยนั่นเองครับ